เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลนะครับ ในกลุ่มแฟนคลับหมอลำเอง ในกลุ่มแฟนคลับหมอลำเสียงอีสานเนาะ
ค่ะ
หลังจากประเด็นคลิปเป็นคลิปเนาะของศิลปิน
ค่ะ
ฟินิกซ์ที่ลงจากเสียงอีสานไปเนี่ย ก็แต่ละคนก็เหมือนได้พูดได้ความในใจนั่นแหละ แต่ก็มีทั้งคนเข้าใจและก็มีทั้งคนที่เขา
ค่ะ
ไม่เข้าใจแล้วก็มาคอมเมนต์กันแบบโหสนั่นจน
ไม่เข้าใจ
เรียกว่าเป็นกระแสเป็นไวรัลในโลกโซเชียลเลยนะ จนหลายๆคนน่ะมุ่งความสนใจมาที่ประเด็นนี้
ค่ะ ค่ะ
คือมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องครับ ก็ ตั้งแต่ฟีนิกซ์อะเนาะพูดถึงว่าตั้งแต่อาจารย์เอนะผู้บริหารเสียงอีสานเนี่ยมาร่วมงานแล้วก็มาเริ่มบริหารเสียงอีสาน
ค่ะ
อาจารย์เอก็ได้มีโปรเจกต์นะครับได้ตั้งโปรเจกต์ฟีนิกซ์ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ที่จะเฟ้นหาศิลปินนะครับมาอยู่ในเครือของทางฟีนิกซ์เนี่ยในเครือของเสียงอีสานเนี่ย
ค่ะ ทางอีสานค่ะ
และก็ทีนี้พอได้ผู้ชนะแล้วพอเปิดฤดูกาลมาแล้ว และเปิดฤดูกาลมาไม่นานฟีนิกซ์ก็เริ่มประกาศลง
อ่า
ฟีนิกซ์ก็เริ่มประกาศลงและก็คือว่าทุกคนก็ให้ความสนใจกันว่าณตอนนั้นน่ะเขาลงทำไม ลงจริงหรือ
ค่ะ มีปัญหาอะไรไหม
ลงไปมีปัญหาอะไรไหมหรือว่าลงไปเพื่อจะไปตั้งโปรเจกต์ใหม่
อ่า
เพราะว่าเราได้ยินคำว่าบัลลังก์อีสานมาช่วงหนึ่งเหมือนกันหลังจากที่ก่อนที่ฟีนิกซ์จะลง
ก็พอหลังจากที่ลงกันหลายๆคนจนเป็นโอ้โหเราก็ได้นำเสนอข่าวนั้นอยู่เนาะ
อืม ครับ เกือบเป็นสิบเนาะลงทีเดียวเป็น 10 คน
จน ใช่ค่ะก็คือณตอนนั้นแฟนคลับหมอลำก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะว่ามีปัญหาอะไรทำไมถึงลงกันและทุกคนต่างมองว่ามันเป็นปัญหาภายในด้วย
อืม อ
ซึ่งพอืมาเป็นบัลลังก์อีสานปั๊บหลายคนต่างจับตามองค่ะว่าจะไปในทิศทางไหนจะทำออกมาในรูปแบบใดในหมวดของบัลลังก์อีสานโดยอาจารย์เอจักรพัฒน์ค่ะ
ม อืม ครับผม
ในช่วงแรกที่ได้ มีบัลลังก์อีสานก็ยังอยู่ในเครือของหมอลำเสียงอีสานอยู่แล้วตอนนี้ล่ะคะปอโจ้
อืม ก็อยู่ในคือก็คือผู้บริหารคนเดียวกันนะแต่เป็นโปรเจกต์ใหม่ของเขาแค่นั้นเอง
ก็ยังคงอยู่ ค่ะ
แต่ทีนี้แล้ว
อืม
พอ พอ เวลาผ่านไปอะเนาะทุกคนก็คือต่างรอให้กำลังใจแล้วก็ต่างที่จะเป็นกำลังใจให้กับศิลปินเสียงฟีนิกซ์ทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสียงอีสานด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้คือยังไงครับคือเข้าใจอาจารย์เอนะว่าอาจารย์เอมีความประสงค์หรือมีเจตนาที่จะให้ทั้งสองฝั่งเนี่ย
ใช่
เติบโตไป
สมมติไปด้วยกัน
แต่เสียงอีสานเนี่ยเขาทำแบรนด์ของเขาไว้มายาวนานตลอดหลายสิบปีอยู่แล้ว คือด้วยแบรนด์ด้วยโลโก้ด้วยอะไรที่เขาเรียกว่าสร้างชื่อเสียงสะสมแฟนคลับ แล้วก็สะสมผลงานมาเยอะมาก แต่อาจจะมีช่วงสะดุดบ้างอะไรบ้างจนอาจารย์เอเนี่ยได้เข้ามา
ค่ะ
ช่วยบริหารอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้
เป็นทีมร่วม
อย่างพออาจารย์เอเข้ามาทุกคนก็ยังเดาไม่ออกเหมือนกันว่าอาจารย์เอเนี่ยจะนำพาเสียงอีสานไปในทิศทางไหน แล้วก็รูปแบบไหนยิ่งมาทำฟินิกซ์ขึ้นมาหลาย ๆ คนก็ตั้งทั้งเป็นห่วงเอ่ยทั้งเป็นกำลังใจเอ่ยว่าจะเป็นยังไง
อืม
ทีนี้พอทีนี้เรามาเห็นคลิปในวันนี้ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ทั้งในกลุ่มของหมอลำเสียงอีสานเองที่มีคนอยู่หลายหมื่นคนเลยนะเขาก็ได้พูดกันโอ้โห
ค่ะ
เสียงแตกสนั่นเหมือนกันบางคนก็เข้าใจบางคนก็
อ่ะ
วิจารณ์
ก็ด้วยความคิดเห็นที่หลากหลายนะคะ
ยังไง อย่างสมมตินะเราขออนุญาตเปิดคลิปก่อนไหม เปิดคลิปน้องๆบางคนก่อนเนาะที่เราเห็นมันมีประมาณ3คนหรืออาจจะมีเยอะกว่านี้ไหมเพราะเราคิดว่าเขาน่าจะได้พูดความในใจกันทุกคน
ค่ะ อาจจะมีเยอะกว่านั้นหรือไม่แน่ใจ อืม
น่าจะพูดทุกคนแต่เขาแชร์กันมาประมาณนี้เดี๋ยวนะขออนุญาตหาก่อนนะ
ค่ะ
อย่างอันนี้เป็นของน้องใครก่อนเอ่ย
แมนนี่
เดี๋ยวขอเปิดของผู้ชนะก่อนเลยน้องฟิล์มดีกว่าเปิดของน้องฟิล์มเนี่ยนะ
น้องฟิล์ม
เสมอครับ
เอาเดี๋ยวนะจบแล้วคลิปแป๊บนึง
แต่ว่าหลังจากที่เขาประกวดฟินิกซ์มา
อ๋ออยู่หลายคนนะคุณคน
อันนี้ก็คือเขาได้แชมป์ผมก็รู้สึกภาคภูมิใจแห้งภาคภูมิใจในตัวเจ้าของแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เจ้าของพยายามมาในทุกมือทุกปี ก็รู้สึกว่ามันบ่เสียเปล่า พอเข้าสู่ part ของการทำงานอีหลี เขาก็เข้าใจได้ว่า ศิลปินที่อยู่ในวงน่ะ มันก็ หลายพื้นที่มันก็ บ่สามารถให้เรา มี airtime มี แสดงศักยภาพของเราออกมาได้เต็มที่เรารู้แล้วว่าพื้นที่นั้นเราสามารถเติบโตได้ยากเราก็เลยขอพ่อ คนที่ให้โอกาสเราเข้ามา ว่าออกมาโชว์ศักยภาพของเจ้าของให้มันเต็มที่กว่านี้ได้บ่ออกมาเป็นพื้นที่ของเจ้าของได้บ่และก็ ออกมาแบบบ่มีอหย่างเลย มีแต่ความคาดหวังของครอบครัวที่ เฮาหอบออกมานำสำหรับตัวผม ผมคิดว่าในปีที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นของขวัญ ที่เฮาเฮ็ดให้เฮาเก่งขึ้น แล้วก็ ผมก็คิดว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันสิดีเสมอครับ
อันนี้เป็นคำพูดของผู้ชนะเนาะอย่างน้องฟิล์มเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น้องฟิล์มฐานิตนะครับสรุปคือน้องฟิล์มรู้สึกว่า
ไม่มีพื้นที่หรอก
อยู่ตรงนั้น พื้นที่มันคับแคบหรือเปล่าคือศิลปินเขาเยอะ
แต่ต้องยอมรับว่าใช่ค่ะศิลปิน
ศิลปินเขาเยอะแล้วคุณน้องฟิล์มเนี่ยบอกว่าน้องไม่มี airtime มากพอไหมที่จะโชว์ศักยภาพ
ไม่มีพื้นที่ในการโชว์ แล้วน้องได้โชว์เยอะไหม
ไม่มี เห็นเขาบอกว่าคนที่เขาแชร์ออกมานะเขาบอกว่าน้องก็ได้โชว์เยอะอยู่นะทั้งช่วงเปิดโชว์เอยโชว์วัฒนธรรมเอยออกมา หลายๆอย่างเลยนะพูดถึงนะต่อมาเนาะก็จะเห็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นของน้องแมนนี่เขาก็ตัดมาลงเหมือนกันก็มีคนแชร์ออกมานะขอฟัง
เรียกได้ว่าอืม ค่ะ ค่ะ
เอาทุกสิ่งทุกอย่าง
นะ นี่นะ
ถ้าตั้งแต่มือแรกที่เขาไปซ้อมครับกับวงดนตรี ร้องเพลง เพลงเดียวทั้งคืน
ลองเพลงไป
มันเฮ็ดให้เรา
ตอนซ้อม
รู้สึกแบบ ตั้งคำถามในหัวเลยว่า เขาเอาความสำเร็จทุกอย่างเขามาแลกกับเพลงท่อนเดียวสิหรอ พอเวลาเขาย่างออกมาข้างนอกเวลาเขาแสดงเสร็จย่างออกมาข้างนอก หลายคนก็ถามเอ้าแม่นนี่ สิขึ้นแสดงย่างใดบ่ได้ขึ้นโชว์แล้วบอก มันเฮ็ดให้เขาต้องกลับมาย้อนตรงว่า airtime ชีวิตของเขาแต่ละคนมันมีอยู่ซ้ำนี้
จะทำอีกแล้ว
ใจซ้ำนี้
คือเหมือนเขาทำงานหน้าเดียวไหม
จนเฮา น้อยเรื่องนี้บ่แล้วเฮากลับมาน้อยเรื่องที่
แล้วเขาอยากที่จะทำให้ เยอะๆหน่อยอย่างเงี้ย
ฉันเป็นผู้เข้าประกวดที่บ่ได้มีก่อนลำ
เป็นผู้เข้าประกวดที่ไม่มีท่อนลำน้องนอยตรงนี้ด้วย
บ่ได้รับน้ำ บ่ได้ขายสวยอย่างที่เจ้าของตั้งใจไว้
บ่ได้ขายสวยแบบที่จะขอตั้งใจไว้
อืม
ทุกอย่างมันเฮ็ดให้เฮาพังไปเบิด แต่ว่าพอเฮามาออกวงอีหลี มันก็มีเรื่องที่ดีให้เห็นอยู่ก็คือ เฮาเห็นการ support ของ ทุกคนเห็นการ support ของพ่อแม่พี่น้องเห็นการ support ของ FC ทุกคนข้างนอกเขาก็พร้อมเชียร์เฮา
ค่ะ
แต่ความเป็นเฮาที่เฮาเอาทุกสิ่งทุกอย่างเฮาแลกมาปะเนี่ยเฮาก็อยากมีพื้นที่
ค่ะ
ของเฮาคือกัน ตลอดเวลาที่เฮา มันมีแต่คำว่าการ ที่เฮาบ่สามารถยืนได้เต็มขาเฮา
ค่ะ
กล้าบอกได้เลยว่ามันยืนบ่ได้เต็มขาอยู่นี่
อืม
ก็เลยตัดสินใจเอา นี่แหละวลีนี้ประโยคนี้เอามาใส่ในเนื้อเพลง
อืมอ่าอ่า
คือทุกคน
อ่าก็คือประเด็นที่แมนนี่พูดคือ นะเหมือนที่หลายๆคนเคลื่อนไหวนี่แหละว่ากว่าจะมาเป็นศิลปินดังได้บางคนเป็นคอนวอยบางคนเป็นแดนเซอร์มานะ
อืม
บางคนเป็นแดนเซอร์บางคนกว่าจะมาเป็นถึงมาเป็นตัวเด่นที่จะร้องเพลงได้เขาต้องผ่านอะไรมาหลายอย่างนะแต่นี้น้องๆมาเนี่ยน้องๆได้ร้องเพลงหนึ่งเพลงก็ถือว่า
บางคนเป็น ประกวด ได้ขึ้นวงใหญ่
ไม่แสงแล้วนะคนรู้จักน้องกันหมดนะ
เออ แค่ร้องสามคำก็ดังได้
ตอนเนี้ย อืมอีหลี
บาโจขอแค่มัน เขาเรียกว่าอยู่ ถูกที่ถูกเวลาถูกจุดหรือหลายๆอย่างหรือว่าความ
อืม อืม
พยายาม
อืมอ่ะ
ความอดทน
อ่ะต่อมาก็เป็นคลิปของน้องต้าเนาะน้องต้ากรกฎนะอ่ะ
ค่ะ
จนวันที่อาจารย์เอ อยากทำโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา ทุกคนที่นั่งอยู่ในเนี้ย ตอบตกลง โดยไม่ลังเล เราคุยกันแค่ว่าไปไหมไป
อืม
ทั้งที่เราไม่รู้เลยว่ามาจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาจะทำอะไรบ้าง จะอยู่ยังไงจะเป็นยังไงต่อไปเราไม่รู้ แต่เราแค่อยากมาทำมาสู้ มาช่วยกันสร้าง ความสามารถแต่ละคน มีมากพอครับ และผมคิดว่าถ้าเราได้รับการ สนับสนุน เราได้รับความรักจากทุกคนจากแฟนคลับ มันจะช่วยให้ ความฝันที่เรามาอยู่กันตรงเนี้ยณจุดเนี้ย มันสำเร็จไปได้ คำดูถูกคำเหยียดหยาม หรือ คนที่รอสมน้ำหน้า อยากให้รอติดตามพวกเราไป วันหนึ่งที่เราสำเร็จ อย่าอิจฉาแล้วกันนะครับ
อืม
ขอบคุณครับ
อ่ะ นี่ประเด็นนี้ก็เป็นส่วนอีกหนึ่งประเด็นดราม่าเหมือนกันนะครับพูดของน้องต้านะที่บอกว่าคนคือความดูถูกโดนดูถูกเหยียดหยาม
ค่ะ อืม
แล้วก็คนที่ ดูถูกเราเนี่ยก็อย่าอิจฉาแล้วกันในวันที่เราสำเร็จเอ๊ะ
อืม นี่
มีคนดูถูกน้องด้วยเหรอแล้วก็
ถ้ามีแล้วเราสามารถที่จะออกมาโต้แย้งได้แบบนี้เลยเหรอ
มี เออนั่นแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
มันเข้าใจอยู่ว่าทุกขออนุญาตนิดนึงทุกคนต่างเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองจนลืมความตั้งใจเดิมที่เราก้าวเข้ามาตรงนี้เพราะอะไร
อืม อือฮึ อืม และอีกหนึ่งประเด็นคืออิจฉา
ใคร
ใครล่ะที่จะบอกว่าน้องบอกว่าอย่าอิจฉาเราละกันถ้าวันหนึ่งเราสำเร็จ มีด้วยเหรอ
เรายินดีนะแต่ถ้าเป็นเราเรายินดีเนาะ
เราคิดว่าทุกคนอะยินดีแต่เราก็ไม่รู้ไง
ค่ะ
ว่ามีด้วยเหรอแล้วก็หรือว่าน้องเจออะไรมา
อืมอันนี้เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยอืม
อันนี้ประเด็นตรงเนี้ย หรือว่าน้องเจออะไรหรือมีคำพูดอะไรที่ทำให้น้องต้องเก็บไปคิดแล้วก็เอามาพูดแบบนี้เนี่ยพี่น้องครับก็เนี่ยประเด็นทั้งเราเขียนแค่สักคลิป3คนเนาะคนอื่นเรายังไม่ได้ดูเนาะว่ามีใครพูดยังไง
อืม ค่ะ เพราะ
มันทำให้แฟนคลับเสียงอีสานนะส่วนใหญ่เขาก็ไม่พอใจไงในประเด็นตรงนี้เพราะเขาจับตามองแล้วเขาก็รอดูอยู่แล้วแล้วก็รอให้กำลังใจแหม
ใช
เราคิดว่าแทบไม่มีใครที่จะซ้ำเติมหรือว่าอิจฉาหรือว่าจะเหยียดหยามกันหรอก
่ เหมือนที่บ่าวโจ้บอกว่า น้องๆฟินิกซ์นะคะครึ่งหนึ่งเนี่ยต้องมีแฟนคลับเสียงอีสานที่ติดตามไปอยู่แล้วติดตามน้องไม่ว่าจะได้อยู่ในรูปแบบ
อืม แมน
part ไหนก็ตามศิลปินเดี่ยวหรือ
อืม ใช่ครับ
ย้ายสังกัดอะไรก็ตามคุณได้ฐานแฟนคลับจากเสียงอีสานไปแน่นอน
อืม
และ
และเราคิดว่าแฟนคลับของฟินิกซ์อ่ะเกินครึ่งอ่ะก็เป็นแฟนคลับของเสียงอีสานนะ
เนี่ย ใช่ค่ะ
ที่ไปติดตามแล้วก็ไปให้กำลังใจพวกคุณเนี่ยอ่ะ
ก็อย่างที่เราบอกหลายๆคนต่างออกมาเรียกร้องในสิทธิ์ของตัวเองอยากเรียกร้องเพื่อตัวเองนั่นแหละ
อืม
ก็เลยแสดงความคิดเห็นโดยผ่านการระบายความรู้สึกออกมาเนาะ
ครับผม
แล้วก็ทุกคนก็เพียงแค่อยากจะให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นอันนี้พอเข้าใจแต่อย่าลืมว่าการเป็นศิลปินมันยากนะ
การเป็นศิลปินนะครับก็คือบางคนอาจจะ วันเดียวเข้ามาดังเปี้ยงป้างเลยเพลงแรกดังเลยนู่นนี่นั่นก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับเขาใช้เวลากันทั้งนั้นเลยนะมีอีกโพสต์หนึ่งนะครับขออนุญาตอ่านเสริมหน่อยนิดนึงเนาะอยู่ในกลุ่มเสียงอีสานแฟนคลับ
มาดังเลย ค่ะ ค่ะ
.com เนี่ยเป็นโพสต์ของคุณหมอนวดบ้านหนองใสเนี่ยนะเขาก็ได้โพสต์บอกว่าเรื่องสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
ทีมฟินิกซ์พลาดได้ไง
อืม
ทีมบริหารไม่ตรวจสอบหรือลงมติการอนุมัติคลิปลงโซเชียลหรอ
ค่ะ
ยอมรับว่าพลาดจริงๆเรื่องนี้บางอย่างที่คิดไว้ในใจอ่ะเก็บไว้ในใจมั่งค่ะเก็บไว้ในใจมั่งก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อยากให้มองดูศิลปินดังๆหลายๆคนกว่าเขาจะสำเร็จได้เนี่ยต้องเริ่มจากตรงไหนต้องใช้เวลาแค่ไหนอันเนี้ยไม่ขอเข้าข้างนะ
อืม
คือมันไม่ได้จริงๆพวกคุณคิดผิดตั้งแต่ออกจากเสียงอีสาน ทั้งที่พวกคุณยังใช้นามสกุลเสียงอีสานเพียงเพราะความอดทน ที่จะสร้างฐานแฟนคลับสร้างตัวตนเนี่ยของคุณมันไม่มีเลยที่สำคัญทัศนคติ ควรคิดให้ดีๆหลังจากนี้รับแรงกระแทกให้ได้นะคะ แต่พูดถึงว่าคลิปที่ลงมาในโซเชียลตอนเนี้ยแต่คลิปที่เราเปิดมาเนี่ย โอ้คอมเมนต์คือแบบเราอ่านแล้วยังตกใจเลยบางคนคอมเมนต์แต่เราเข้าใจนะว่าคนน่ะเห็นต่างได้แล้ว คนอาจจะไม่ get ในสิ่งที่น้องพูด แล้วเพราะว่าคำพูดของน้อง
มันก็ไม่
แต่ละคนน่ะมันไม่กี่นาทีขยายได้ไม่หมดอย่างหลายๆเนี่ยเนาะเรา
มัน บางประโยคเราก็เข้าใจแบบหนึ่งเปล่าเข้าใจแบบหนึ่งก็ยังมีเลย
เนี่ยต้องยังมานั่งคุยกันอีกเนาะสาวจุเนาะ
เรามานั่ง
เธอเข้าใจยังไงฉันเข้าใจยังไงเพราะว่า
แล้วด้วยการยืนคนละมุมคนละจุดเขาเรียกว่ายืนคนละมุมอาจจะมองไม่เหมือนกัน อย่างทางศิลปินเขาก็มีความคิดมุมมองของเขาแล้วเขาได้รับเจอแบบนี้มาในวันนี้ในช่วงเวลานั้นเราไม่รู้หรอกว่าเขาเจออะไรมาบ้างกว่าเขาจะมาพูดแบบนี้ แต่ในส่วนที่มีแฟนคลับได้ติเตือนติชม หรือว่าคอมเมนต์เข้าไปอันนี้ก็เป็นในส่วนของแฟนคลับที่เขาได้เห็น part แค่นี้ คือเขาก็ได้เห็นในมุมแค่นี้เขาก็ได้คิดถึงแค่นี้
นั่นแหละอะยังไงก็ต้องนี่แหละอะเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะแล้ว อันนี้ในคอมเมนต์นะเราอ่านคือ แทบจะเป็นเอกฉันท์เลยนะในคอมเมนต์เขาก็บอกว่า คือแต่ละคนเอ๊ะทำไมน้องถึงออกมาพูดแบบนี้ ความคิดบางอย่างเนี่ยเก็บไว้ในใจบ้างก็ได้
ค่ะ
แล้วคำทัศนคติเนี่ยคือสำคัญจริง ๆนะกับคนอย่างดาราอย่างศิลปินอย่างคน
ค่ะ โซ
ที่เขาเรียกว่าบุคคลสาธารณะเนี่ยคนติดตามแล้วเราก็เป็นไอดอลของคนหลาย
ค่ะ
ๆ คนและหลาย ๆ คนก็ชื่นชอบเราเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะดูจากตรงนี้แหละความคิดของเรานี่แหละที่เราสื่อออกมานี่แหละ
อืม อืม
เพราะหลาย ๆ คนก็บอกว่าอุ้ยเลิกติดตามเลยก็มีบางทีได้ยินบางประโยคเนี้ยเราก็
เออ ค่ะ
เราก็รู้สึกแบบแอบรู้สึกแบบ
ก็
ก็ยังไงก็ต้องมารอดูกันว่า ในสิ่งที่น้องๆได้พูดกันออกอากาศมาเนี่ยแล้วก็ออกมาตามคลิปตาม โซเชียลต่างๆที่กำลังเป็นไวรัลน้องๆจะออกมาอธิบายในเรื่องนี้ไหมและอาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับผู้บริหารของทั้งเสียงอีสานของทั้งฟีนิกซ์เนี่ยจะออกมาพูดถึงประเด็นนี้แล้วก็อธิบายแล้วก็ออกมานี่แหละ
เคลื่อนไหว ค่ะ ขยาย
ขยายอะไรเคลียร์ใจหรือว่าออกมาพูดยังไง
เพิ่มไหมอ่ะ ค่ะ
คือทุกคนรออาจารย์เอนะอาจารย์เอต้องได้ออกมานะอาจารย์เอจะเงียบไม่ได้นะเรื่องนี้เพราะ
ค่ะ
มันกระทบไป
มันกำลังอยู่ในจุดที่กำลังเกิดการ
หัวเลี้ยวหัวต่อแล้วแหละไปอ่ะ
โต้ โต้แย้งกันไปมาด้วยอ่ะ
โอเคครับเป็นกำลังใจให้ทั้งอาจารย์เอจักรพัฒน์เป็นกำลังใจให้คุณแม่นกน้อยอุไรพรเป็นกำลังใจให้เสียงอีสานเป็นกำลังใจให้ฟีนิกซ์ครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย ค่ะ
บัลลังก์อีสานด้วยอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีค่ะ